กับสบายดีสำบายดีนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวภูก็มีเรื่องมานำเสนอนะครับเนาะ เกี่ยวกับพี่หม่ำจุกมุกพี่กันจอมพลังนะครับเนาะที่ ได้มาช่วยเหลือที่ตึกสตงนะครับเนาะที่ถล่มไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเนาะ เมื่อเดือน ต้นต้นเดือนนะครับเนาะ คือ อยาก จะให้เห็นว่านี่คือ น้ำใจของประเทศไทยที่ เขาไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับเนาะ ที่เขายังมีน้ำใจ ให้กันนะครับ เอ่อ กับสบายดีนะครับเนาะ พี่ๆทุกคนนะครับเนาะที่เขามาติดตามช่องบ่าวภูนะครับเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเนาะ ที่เขามาติดตาม ช่องบ่าวภูนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งน้ำใจของคนไทยนะครับเนาะที่บ่เคยทอดทิ้งกันนะครับบ่เคย จางหายนะครับเนาะ อ่า ซึ่งว่า ตั้งแต่แผ่นดินไหวมาก็ครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะ เอ่อหนึ่งอย่างที่ประเทศไทยคนไทย บ่เคยทอดทิ้งกันก็คือกำลังใจและก็ ข้าวน้ำท่ามปลานะครับเนาะที่เขา เอามาเฮ็ดมาทำให้คนที่รอคอยนะครับเนาะ เอ่อคนที่ยังติดอยู่ ในตึกนะครับที่ถล่มนะครับเนาะ แล้วก็มารอเบิ่ง บอกง่ายๆก็คือมารอเบิ่งร่างนะครับเนาะ อ่าของ ลูกหรือว่าของหลาน หรือว่าของ แฟนหรือว่าของ พ่อแม่นะครับเนาะที่มาเฮ็ดงานอยู่ตึกสตงนะครับที่ถล่มนะครับเนาะ ซึ่ง คนไทยก็ เขาบ่เคยทอดทิ้งกันอีหลีนะครับเนาะ เอ่ออย่างที่อ่าตลกเบอร์ต้นๆนะครับเนาะที่มานำเอาส้มตำหรือว่าข้าวเหนียวอะไรหยังต่างๆนะครับเนาะที่เอามาช่วยเหลือคนที่ยังรอ ล่า ญาติที่ติดอยู่ข้างในนะครับเนาะ นี่แหละหนึ่งอย่างที่ประเทศไทยเขาบ่เคยทอดทิ้งกันและก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับเนาะ นี่แหละครับนี่คือคนไทยนะครับเนาะ บ่าวภูยังตกตะลึงไปนะครับตกใจนะครับเนาะ หนึ่งเดือนผ่านไปยังมีข่าวออกมานะครับเนาะว่า พี่หม่ำ หรือว่าคนไทยทุกคนนะครับเนาะที่ ร่วมมูลนิธิมาช่วยเหลือนะครับเนาะ ทุกหน่วยนะครับเนาะ ภาพแบบนี้หาดูยากนะครับเนาะที่บ้านบ่าวภูไม่ค่อยจะมีแบบนี้นะครับเนาะ ถ้าใครเป็นอะไรนะครับหรือว่าบ้านไฟไหม้ จิ๊บหายนะครับเขาจะ ไม่มาช่วยแบบนี้นะครับเนาะมีแต่เขา ซ้ำเติมนะครับ ถ้าเรามีบ้านสวยๆรถสวยๆนะครับเนาะถ้าเรามีอุบัติเหตุหรือว่า ในครอบครัวของเราเขาจะซ้ำเติมเขาจะสมน้ำหน้านะครับ แต่ประเทศไทย เขาจะรันขึ้นนะครับเขาจะช่วย ให้คน ที่เคยรวยหรือว่าเคยมีตังเคยมีรถ ก็จะให้มีมาเหมือนเดิมนะครับเนาะ แล้วก็จะ มีตังมา support เพื่อเป็นกำลังใจไม่ให้ท้อแท้นะครับเนาะ แต่บ้านบ่าวภูเขาจะซ้ำเติมกันนะครับเนาะ เขาจะสมน้ำหน้านะครับเขาไม่ได้มาช่วยเหลือ ช่วยเหลือสมน้ำหน้านะครับซ้ำเติมนะครับเนาะนี่คือนิสัยของคนบ้านบ่าวภูนะครับ พอผมมาดูคลิปแบบนี้ผมก็ ดีใจนะครับเนาะที่ คนไทย เขาสามัคคี ช่วยเหลือให้กำลังใจกันนะครับเนาะ บางคนจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเจอคนให้กำลังใจแบบนี้ เขาว่า ผมว่าเขาดีใจนะ แต่บ้านผมนี่ ทุกข์ก็ เคยมีนะครับ พอเกิดเหตุ ไฟไหม้หรือว่า อะไรต่างๆเขาจะไม่ช่วยเหลือนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมนะ แต่ <coughs> สำหรับประเทศไทยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็น คนลาวนะครับเนาะ ถ้า ประสบอุบัติเหตุอะไร ประเทศไทยเขาก็ช่วยนะครับไม่ว่าต่างลาว ไม่ว่า จะเป็นคนประเทศไหนเขาช่วยเหลือทุกอย่างนะครับตามที่ผมรู้มานะครับเนาะ ตามที่บ่าวภูมาอยู่ประเทศไทยก็ สองถึงสาม ปีนะครับเนาะ ไม่เคยเห็นคนไทยซ้ำเติมกันแล้วก็ มีแต่ช่วยเหลือกันนะครับนี่คือนิสัยของคนไทยหรือเปล่าบ่าวภูก็ไม่รู้นะครับเนาะ คนไทยเขาชอบช่วยเหลือกันจริงๆหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้บ่าวภูก็ไม่รู้นะครับเนาะก็ฝากพี่ๆทุกคนคอมเมนต์ บอกบ่าวภูหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่า เรื่องเล็กๆอะไรนะครับเขาจะช่วยเหลือกันไม่ใช่ซ้ำเติมกันนี่คือนิสัยของคนไทยนะครับเนาะตามที่บ่าวภูรู้นะครับช่วยแบบสุดช่วยแบบจริงนะครับช่วยแบบจริงใจแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรกลับนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวภูจะพาไปรับชมคลิปนิดนึงนะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ
มีส้มตำมาแจกแล้วก็มีตังมาด้วยครับ
อ๋อมันมันครบรอบหนึ่งหนึ่งเดือนพอดีพี่หม่ำเป็นไงคะติดตามข่าว
เดือนแล้วพอดีเลย ผมก็สงสารนะผมเห็นข่าวผมก็สงสารผมก็ไม่อยากดูมันจะร้องไห้ไปด้วยไง
อืม
มันเหมือนเหมือนถ้าเป็นญาติเราอะใช่ไหมล่ะมันก็
ค่ะ
สุดยอดครับ
เขารู้สึกได้แหละเป็นญาติเราเป็นลูกเราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเงี้ย
นี่คือ คนไทยนะครับ
มันก็ดูแล้วก็ ยิ่งผมเป็นคนอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้ด้วยเรื่องครอบครัวด้วยไม่
ไม่เคยทอดทิ้ง นะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่
ส่วนส่วนใหญ่เป็นคนอีสานนำ
ระดับ พี่หม่ำจุกมุกนะครับเนาะตลก
รู้สึกว่าจะมีคนยโสอยู่คนหนึ่งด้วยครับ
อืม
ลำดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
อยู่ห่างนั้นซื้อซื้อน้องเนยเพราะน้องอย่างก็ยางเนาะ
เออ
คนเรื่องนกค่า
ยังไม่เคยทอดทิ้งนะครับ
อืม
นี่ก็
พี่น้องนะครับ
สงสัยญาติเขาอยู่ข้างในญาติอยู่ข้างในนี่แหละ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็อะไรครับให้อะไรผมครับอ๋อ
ไม่
น้องใหม่อ๋อ
ค่ะ
ก็ เสียใจด้วยครับมัน ก็อย่างว่าละไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรที่จะโหดร้ายเท่ากับธรรมชาติหรอก
ค่ะ
คนเนี่ยว่าโหดร้ายนะแต่ว่าสู้ธรรมชาติไม่ได้
ผมซึ้งใจมากๆนะครับ
ก็เราก็ระวังตัวกันแล้วกัน
ที่ได้เห็นภาพนี้
ท่านดรครับ
ดรมานัดนิดนึงค่ะวันนี้ตั้งใจมาช่วยเลย
ครับในนามของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และก็มูลนิธิ Miracle of Life รวมถึงเวิร์คพอยท์เรามาให้กำลังใจคุณกันจอมพลังนะครับที่เป็นผู้ประสานงานและก็อยู่เบื้องหลัง การช่วยเหลือดูแลพี่น้องที่ประสบภัยและก็ญาติญาติของพี่น้องที่ประสบภัยก็
พูดแล้วอยากจะร้องไห้นะครับเนาะเพราะว่า
อยากให้คนไทยเรามีอย่างคุณกันจอมพลังทั้งประเทศนะครับเพราะว่าเรา
ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้อยู่ที่บ้านตัวเองเลยนะครับ
จะได้ดูแลพี่น้องของเรานะครับก็ให้กำลังใจนะกันนะไม่ว่าอะไรก็ตามที่
สู้สู้สู้
ที่ทำเนี่ย
ขนาดลาวน้ำท่วมนะครับ
ผลบุญนั้นจะ
คนไทยยังไปช่วยนะครับ
ส่งให้กับเรา ในชาตินี้แหละครับ
นี่คือน้ำใจ
เราก็อยากฝากทุกคนนะครับเป็นห่วงเป็นใยไม่ว่าจะเป็นคนไทยและก็คนต่างชาติที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย
ของประเทศไทยน้ำใจของคนไทยนะครับ
ในร่มพระบรมโพธิสัมภารเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่มีที่ไหนเหมือนประเทศไทยแล้วครับว่าเราจะดูแลพี่น้องทุกสุขด้วยกันก็ให้กำลังใจครับ
ค่ะพี่พี่กันเป็นไงบ้างคะแบบว่า
ครับ
คนบันเทิงอะไรก็มาช่วยพี่กันตลอดเลย
ผม ผมผมดีใจมากๆนะผม เอาจริงไม่คิดไม่คิดเลยว่าระดับอย่างพี่หม่ำจะมีโอกาสมาถึงที่นี่จริงเพราะว่าจริงแบบเบอร์เบอร์
จริงนะครับ
ของประเทศแล้วอะเบอร์ใหญ่แล้วอะนะครับแล้วก็ ทางคนเป็นญาติอะเนอะเขาผมเคยเขาเขียนนะว่าเขา request ใครบ้างมีพี่ก้องกับพี่หม่ำเนี่ยคือเท่ากันเลย
อ๋อ
อยากให้พี่หม่ำมามาก
ครับ
แล้ววันนี้เขามาจริงๆโหทุกแบบ ผมดีใจแทนทุกคนครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณทาง Miracle of Life สภาขอบคุณน้องพ่อขอบคุณพี่หม่ำทุกคนที่มาช่วย ให้ความเมตตาคนด้านในผมเป็นคนหนึ่งแค่เหมือนเป็นแค่สะพานบุญที่ที่
นี่แหละครับ เป็นยังไงครับ หลังจากที่พี่ๆทุกคนได้ดูคลิปแล้วนะครับเนาะพี่ๆมีความภูมิใจอะไรนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับบ่าวภูนี่ตื้นตาตื้นใจมากเห็นภาพแล้วอยากจะร้องไห้นะครับเนาะ อ่า ถึงบ่าวภูจะไม่มีอะไรช่วยนะครับเนาะเป็นต่างเล่าคนหนึ่งนะครับบ่าวภูก็ขอส่งกำลังใจไปให้พี่ๆทุกคนนะครับเนาะ ขอให้จบภารกิจเร็วๆนะครับจะได้หายเหนื่อยนะครับเนาะพี่ๆทุกคนนะครับที่ รื้อซากนะครับเนาะ ก่อนอื่นบ่าวภูก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไหนชอบ ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภูด้วยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนก็อย่าข้ามโฆษณาหรือว่า กดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนะครับเนาะ กับสบายดีสบายดีนะครับ